ชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม คุณได้หกคทานะคะ ส่วนเขาได้สามดาบนะคะ วันนี้คุณพฤษภนะคะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ เพื่อไปทำงานนะคะ การเดินทางเราก็จะเกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นในชีวิตนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีนะคะ หรืออาจจะหมายถึงชัยชนะก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลัง ทำอะไรบางอย่างอยู่ต้องแข่งขันกับคนอื่นๆนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะได้นะ ถ้าเป็นการค้าขายก็คือเอาชนะคู่แข่งทางการค้าได้อะไรแบบนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ไม่มองว่าคุณมองไปข้างหน้ามากกว่านะคะ ไม่ได้สนใจอดีตนะคะ สนใจแต่อนาคตที่ดีขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ ตัวคนที่คุณอยู่อยู่ด้วยได้สามดาบ เขามีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์หรือไม่ก็ได้นะคะ มีพลังงานเคมเมซี่แล้วก็เวทนะคะ อย่างไรก็ตามในวันนี้พลังงานคุณดีแต่พลังงานของคนที่คุณดิวด้วยเนี่ยไม่ดีดังนั้นเนี่ยต้องรอไปก่อนนะคะไพ่เวทก็หมายถึงต้องรอก่อนนะคะ ให้เวลาเขานะคะ ให้หายจากการเป็นสามดาบก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องของความสัมพันธ์นะเคมเมซี่ก็หมายถึง ความเข้าใจกันนะคะ สามารถมีได้ในอนาคตนะคะ